สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาต่อที่ Ep สอง บินหาปลาที่เขื่อนระบม ภารกิจเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนไปติดตามรับชมที่ช่องบ่าวซอกราวครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสองกราวด้วยนะครับ
เช้านี้บ่าวซอกราวก็นัดกับชาวบ้านที่หาปลาครับ หลังจากที่ใครที่รับชม Ep ที่หนึ่ง ไปแล้วนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นนะครับบ่าวซอกราวเขาบอกว่าไม่ให้ทำให้เสียชื่ออยู่แล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องบินลาดตระเวนหรือไปหาปลากับชาวบ้าน เพราะว่าเมื่อวานนี้เรานัดกับชาวบ้านว่าเช้านี้นะครับจะหาปลาได้ยังไงแล้วผมก็ต้องลงมาเอาปลาในจุดที่หมายเดิมครับ ซึ่งงานนี้บอกเลยนะครับว่าปลานั้นมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลังจากที่ทำการเปิดเขื่อนนะครับ หลังจากฤดูการวางไข่ของปลาเสร็จแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นมาออกหาปลามาทำมาหากินได้นะครับ เช้านี้ผมก็บินลงมาประมาณหนึ่งโมงกว่าครับ เพื่อที่จะมาขอซื้อปลาชาวบ้านครับ นี่ครับบรรยากาศของการบินก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนะครับ ที่หมายของเราก็คือด้านหน้าเลยครับ ผมจะต้อง landing จุดนี้ครับ แล้วก็วางร่ม
โอเคตอนนี้เราลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อปลากันนะครับ โอเคครับ landing เรียบร้อย ภารกิจนี้ผมก็จะ ไป บินมากินปลา นะไม่รู้ว่าเขาหาปลาอะไรได้บ้าง วางเครื่องครับ โอเคครับถอดหมวกไว้นี่ก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่ถุงอยู่นี่ ถุงเพื่อใส่ปลา นี่ <coughs> โอเคครับหลังจากคลิปเมื่อวานนี้ นะครับซึ่งช่วงเย็นผมก็ มา โฉบดู นะครับมา survey ดูปลา ปลาเขื่อนนะครับว่า วิถีชีวิตของชาวบ้านนั้นตรงนี้เขาจะหาปลาได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ หู หูทำไมปลาเยอะจังอะ
ไม่เยอะไม่เยอะวันนี้
โอ้ เขาเรียกว่าปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลาตะเพียนค่ะ
แนะนำชื่อก่อนครับชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อ ติ๋มเพชรวงศ์นะคะ
ติ๋มเพชรบง
เป็น เอฟ ซี ของบ่าวซ้อกาวค่ะ
โอ้ปลาพวกนี้เราเอาไปทำอะไรครับ
ทอด
เอา
ทอดย่าง
ทอด
นึ่ง
ทอดย่างนึ่งฮะ
เออ
มันกิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ปลาทำแล้วก็ ขายตามพื้นบ้านก็อยู่ที่ห้าสิบบาท
อืม
สี่สิบบาทห้าสิบบาท
ชื่อลุงอะไรครับ
ชื่อลุงกอง
ลุงกอง
เออลุงกอง
กองกองเต็มไปหมดเลยครับดูครับกองปลาเต็มไปหมดเลยครับดู โอ้
เจ้าประจำอ่างเก็บน้ำระบม
โห ปลากดใช่ไหมนี่
ปลาไอ้นี่ปลาขยงครับปลาขยงครับ
หัวปลาขยงอืม
ปลาขยงโค ตัวนี้ก็ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาเนี่ย
นี่ครับผมผมผมเตรียมถุงมาแล้ว
เออ
ใส่ให้ผมหน่อยไม่ต้องเอาตัวใหญ่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดกรอบนะครับคือมันต้องใช้ปลาเน้นปลาตัวเล็กหน่อยมันจะได้ทอดสุกไวๆกรอบไวๆนะครับ
เอาเอา
อันนี้
เอาที่ เอาขนาดนี้หรือเปล่าคะ
ผมใช่ครับ
ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำก่อน
ผมขอแบบไอ ผมขอเอาแบบที่ทำเสร็จแล้วเพราะว่าไปถึงจะได้ทอดเลย
จ้า
อ่า
เดี๋ยว
เล็ก หัวปลานั้นหายาก
ต้องลำบากออกเรือไป
ต้องลำบากออกเรือไป
ภารกิจนี้คลิปบินมาเอาปลาเพื่อที่จะเอาปลาไปทอดกรอบกินของบ่าวซอกกราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมได้ที่ช่องบ่าวซอกกราวทางเพจและก็ YouTube ครับ ขอบคุณสำหรับการเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวขอตัว บินขึ้นเอาปลาลอยฟ้าเพื่อที่จะไป ทำกับข้าว ทอดกรอบเพื่อที่จะกินข้าวเราต้องช่วยสนับสนุนชุมชนนะครับให้ชุมชนนั้นมีรายได้นะครับจากการที่ออกแรง เพื่อที่จะมาหาปลานะครับแล้วก็เอาปลาไปจำหน่ายนำเงินมาใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับตอนนี้ก็ประมาณสอง สองโลเนาะ
ค่ะ
สองโลครับก็ พี่แกก็เอาร้อยหนึ่งก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ธนาคารอะไรครับเดี๋ยว
ธกสค่ะ
ธนาคารธกสนะครับตอนนี้เราไม่พกเงินสดนะครับเราต้องใช้วิธีการโอน อ่าเรียบร้อยครับทุกคนนี่โอนไปแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
หลังจากภารกิจเราได้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาปลานั้นไปมัดไว้ที่ ข้างๆพารามอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะทำการ take off ขึ้นไป เพราะว่าเพื่อนๆของเรานั้นหิวกินข้าวแล้วครับบ่าวซอกเราก็ต้องไปเป็นเชฟทำนู่นนี่นั่นให้เพื่อนๆกินไม่ให้เพื่อนๆอดตายอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการ take off แล้วครับ
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราจะ take off ขึ้นแล้วนะครับ
งานนี้พี่บ่าวได้ปลามาสองกิโลครับซึ่งชาวบ้านนะครับก็คิดไปกันเองอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับผมก็กำลังที่จะทำการบินข้ามอีกไปอีกฟากหนึ่งฝั่งทะเลวังคูครับนี่ครับก็ต้องยกระดับความสูงให้สูงหน่อยนะครับหลังเนี่ยยังไงครับท่านผู้ชมครับถุงปลาครับหลังจากนั้นผมก็บินมาเรื่อยๆครับแล้วก็มาทำการลดระดับเพื่อที่จะลงยังจุดเป้าหมายของผมนั่นก็คือด้านหน้านั่นเองครับที่เราทำแคมปิ้งครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับไปชมบรรยากาศกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
ดูปลาพี่เดี๋ยวไม่ธรรมดานะ ยอด อันนี้อันนี้คืออะไรครับแก้ท้องเหรอ
ภารกิจของเราวันนี้เราก็ลงมา landing เพื่อที่จะเอาปลา มาให้ทีมงานได้กินกัน สำเร็จลุล่วงไปได้ดี ครับช่วงต่อไป นำปลาไปทอดกรอบครับ ไม่ให้เสียชื่อบ่าวซอกาวครับ
สุดยอดครับวันนี้ได้กินปลาแน่นอน
ไม่ให้เสียชื่อบ่าวซอกาวครับ คำไหนคำนั้น นี่ สองกิโล
นี่ไปหวานมาเหรอ
ของแท้
ไปไปหวาน
ว้าวแล้วก็ไป
หวานปุ๊บเลย บอกอะไรก็ไป
แล้วก็ยัดใส่ปาก ยัดใส่ปากใส่ไปเลย
แท้เลย work แล้ว work ตอนเช้า อร่อยอร่อย ของสดๆใหม่ๆนะหาแต่เมื่อเช้านะบินไปเอาด้วยซ้ำนะเนี่ย เข้ามาก็ตัวบอกกู กลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอ